ฉายาคนอื่นเชฟกระทะเหล็ก สำหรับข้อยเชฟกระทะไหม้ เมนูมื้อนี้ขอนำเสนอ ส้มปลาแซลมอน ขั่วใส่ไข่ ตั้งใจสิเฮ็ดแบบแซ่บๆ แต่ว่าส้มปลาแซลมอนที่เป็นตอนนะพี่น้อง ข้อยสิเอามาจิกๆๆ เพื่อจะให้ไข่ของเฮามันเจือปนเข้าไปกับตอนส้มของข้อย ข้อยจะเฮ็ดเมนูนี้แบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง จักสิออกมาเป็นแบบใดเนาะ ปรุงรสชาติ คนอร์ แล้วก็สิใส่ซอสหอยลงไปหน่อยหนึ่ง เพื่อให้มันหอมกลมกล่อม เอาบักพริกของเฮามาขั่ว มาทอดพี่น้อง ข้อยจะทอดแบบนี้เนาะ บ่ได้ทอดหลายเพราะว่ากินคนเดียว บ่มีไผกินนำข้อยดอกพี่น้องเอ้ย หลายคนว่าคือบ่ให้ผัวพ่อปู่แม่ย่าลองซิมนำแหน่ โอ้ย เขาเห็นแต่ข้อยทอดบักพริกนี่เขาก็แล่นหนีล่ะ แล่นเตลิดเปิดเปิงล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นกินคนเดียวนี่ละ มันจะบ่มีคนญาดเฮากิน เอามาทอดแบบนี้พี่น้อง ข้อยจะเฮ็ดแบบนี้ <laughs> เอามาทอดแบบนี้แล้วก็เนี่ย ตั้งใจว่าสิเฮ็ดแบบเป็นขั่วไข่นะพี่น้อง แล้วให้มันเป็นแผ่นดิบดีงามๆ ว่าซั่น สุดท้ายต้องได้ปีนกระทะแบบนี้ เพราะว่ากระทะเบื้องลุ่มมันไหม้ มันไหม้แล้ว เพราะว่ามันอันนี้บ่ได้ <laughs> จะเบิ่งพี่น้อง สูตรแม่ สูตรกระทะไหม้ของข้อยเนาะ เฮ็ดกินตามมีตามเกิด เฮ็ดแบบใดก็ออกมาเป็นแบบนั้น สำเร็จเสร็จสิ้นหน้าตาออกมาพี่น้องเป็นแนวใด พอผ่านอยู่บ่
สำเร็จเสร็จสิ้น ทอดส้มใส่ไข่ มากินข้าวนำกันพี่น้อง เมนูแบบ <laughs> บ่มีไผเฮ็ดคือข้อยดอก <laughs> มึงทอด ทอดกะ ทอดต่างหมู่นะ เนื้อพริกแห้งแซ่บ กระเทียม กระเทียมดอง ดองมาแต่ปีกายพี่น้อง นี่ขิง ข้อยมักขั่วมุ่นแบบนี้ ถ้าขั่วเป็นตอนมันสิได้แต่รสชาติตอนแต่ตอน ไข่แต่ไข่ ส้มแต่ส้ม แต่ว่าคันมุ่นแบบนี้แบบไข่กับส้มมันปนกันเลย แซ่บ